เราให้เขาจำเสียงว่านี่คือโทนของคุณแม่ นี่คือโทนของคุณพ่อ นี่คือโทนของพิมพ์ เวลาใครชมเขาจะแยกออกเลยครับว่าอ๋อเหตุการณ์เนี้ยดึงดูดความสนใจใครได้บ้าง และสิ่งที่เราทำคือให้เขาคิดแล้วเชื่อ มันจะมีท่า formal formal คือท่าทางการ ถ้าเราเอาคำว่า pack leader หรือจ่าฝูงครับไปรวมกับหมา คือหมาต้องสู้กับหมาเพื่อเป็น pack leader ถูกปะแต่เราเป็นคนที่เลี้ยงน้องหมานี่คือคำว่า pack leader หรือจ่าฝูงครับไม่จำเป็นต้องมีแค่หนึ่งถ้าสมมติว่าเนี่ยบ้านเรามีสามคน น้องหมาเป็นอันดับสี่นี่คือ pack leader ทั้งหมด นี่คือวิธี positive อันนี้
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ผมถามก่อน อันนี้ตัวแรกไหมไม่ใช่แน่เลย ไม่ใช่ตัวแรก แสดงว่าเลี้ยงทีละรุ่น หมาจรนี่คือน่าจะผ่านมือมากี่ตัวแล้วครับ
เป็นสิบยี่สิบตัว
โว้ เดี๋ยวแล้วตัวนี้เกิดปัญหาอะไรอ่ะสมประสบการณ์นี้แบบโชกโชนมากครับยี่สิบตัว จริงจังมีมี detail หน่อย เดี๋ยวแล้วผมผมก็ยังงงอยู่ถ้ามุกประสบการณ์เลี้ยงน้องหมาเยอะมากครับ สิ่งที่เราต้องการกับเขาคืออะไรอะเลมอน มันมีมุมฉลาด และแต่มันมีมุมที่เราไม่ happy ตอนนี้ถึงรู้แต่ไม่ทำเราหรือว่าแยกสัดส่วนชัดเจนครับ อ่าอ่าอันนี้เราเปิดช่องให้เขา ตอนนี้น้องอยู่ยังไง คือตื่นมาแล้วน้องวิ่งทั้งฟอร์ชั้นหนึ่งไหมครับ เหมือนเป็นห้องคนเนี่ยแหละ แต่เป็นห้องที่น้องหมาอยู่ อ่า มีกรงเนี่ย ให้นอนในกรงไหมหรือว่ากรงเปิดประตูไว้เฉยเกแล้วคุณแม่ก็ลงไปปล่อย ออกปุ๊บก็เจอสนามเลย
เจอ
เทียมของคุณพ่อที่ทำไว้ให้เขาสบายๆเนี่ยถึงไหนนับนับนี่หนึ่งสองสามเนี่ยเหรอใหญ่มากอ่ะ
หนึ่งสอง
น้องพิมก็มาเล่นกับเขา คุณแม่จะมาทำอะไรก็คือมาเล่นกับเขาตรงนี้ถูกปะเรียบร้อยแล้ว คุณแม่มาเนี่ย วันเนี้ย สู้คุณแม่ได้ไหมอะไรคุณแม่บอกอ๋อมันคงเหงา สมมติน้องตัวเราคืออ่ะมันเหงาอ่ะหยวนหยวนก่อน
อืม
ปุ๊บไอ้นี่จะรู้สึกเคยตัวฮะแม่กลัวนี่ว่าจากที่แค่กดเกาะครับอาจจะเริ่มถมน้ำหนัก แล้วก็เริ่มมีแงบแงบคำว่าแงบเนี่ยคืออาจจะแค่ฟันเบาๆ หลังๆค่อยแบบ
ง่ำเลย
อ่าแรงขึ้นจนกระทั่งเป็นเขี้ยวเป็นรอยแม้มีเข้ามีเขียวแล้วใช่ไหมถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิด แต่สามารถมีเยอะครับสิ่งคุณแม่จะต้องปล่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันเนาะจังหวะหนึ่งและสองครับสนใจเรื่องสติสมาธิคราวนี้ท่านมุดจังหวะหนึ่งและสองให้เขาง้อคนคือให้เขารู้สึกว่าทุกกิจกรรมที่ระหว่างเขากับเราอ่ะเพื่อให้เขาอ่ะใจเย็นๆโอ้ไอไอว่าดีมันดีครับแม่คือคือมันสุภาพมัน polite มันดีอยู่แล้วล่ะแต่เวลาแม่ปล่อยอ่ะแม่จะต้องให้เขาฝึกเขาแคปคำให้เขาเกิดสติกับคุณแม่จังหวะหนึ่งเป็นของเราจังหวะสองเขานอนเฉยๆดีไม่เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ลามปามกับเราอย่างเช่นวันมันจำได้อยู่แล้วว่าออกจากกรงมันคือเหตุการณ์อะไรแต่หมาที่ดีจริงๆคือสั่งได้แล้วต้องคิดคิดให้ได้ว่ามันเกิดอะไรมุดไปสนามปุ๊บแม่บอกไปสนามปุ๊บแล้วเลมอนได้ใช้สนามต่อให้คุณแม่ไม่ได้เข้าไปอ่ะเขารู้สึกว่าอ๋อการใช้สนามตรงเนี้ยเกิดจากคุณแม่ปล่อยเลมอนวันนี้เป็นไงบ้างโอ้ออกลูกอ้าวปวดจีหรือยังอย่างเงี้ยคือคำเป็นเปป่าครับแล้วไปอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเลมอนอ่ะไม่ได้ command ฉันไม่ต้องเชื่อถือใครเลยเหรอ
อืม
การใช้สมองมันไม่เกิด
อืม
คุ้นชินกับการที่เรา
เพิ่งจะมา
เราให้เยอะ
ชิน
เราตามใจไปหน่อยเออ
เราให้เยอะอ่าเราให้เขาเยอะเราให้เขาเยอะพอเยอะเสร็จปุ๊บปุ๊บหมาจะน้องหมาจะรู้สึกว่าทุกคนในบ้านที่เขาเห็นมาสองเดือนกว่าครับ
อืม
ไม่แข็งแรงกว่าเขานักจะเชื่อสิ่งที่เขาเห็นกับตาได้ยินกับหูตาเวลาเขาอยู่กับน้องพิมพ์เยอะเขาจะเห็นภาพกับน้องพิมพ์ว่าน้องพิมพ์ยอมเขาเยอะถูกปะด้วยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยคราวนี้เวลาคุณพ่อคุยกับน้องพิมพ์น่ะผมมีลูกสาวผมรู้
ยอมอืม อืม
<laughs> เวลาคุยภาษาร่างกาย body language ของเราอ่ะกับลูกสาวอ่ะมันจะอ่อน automatic
อืม
เคลียร์น้องพิมพ์ได้ใช่ปะแล้วเขามาเจอคุณพ่ออ่ะเขาก็จะเริ่มเช็คว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อดุเขาโดยตรงเนี่ยทำไมดูเข้มแข็งดูเอ๊ะแต่ทำไมคุยกับน้องพิมพ์ทำไมดู
อืม อืม
soft น้องหมาจะเริ่มลังเลว่าอ้าวตกลงคุณพ่อเนี่ยแข็งแรงจริงไม่แข็งแรงจริงเพราะคนนี้แต่พอทีฉันโดยตรงโอ้โหดุเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นนี่เป็นนี่เป็นปัจจัยละแต่
อืม ช่วงหลังก็ต้องลุกแล้วก็ผลักออก
กัดออกแล้วแบบดูเขาสนุกขึ้นมาสู้ไหม
สนุกสนุก
สู้สู้
สู้
มาก
สู้สู้จะเข้ามาอีกจะเข้ามา
อืมใช่ว่าทำไมมัน
เพราะธรรมดาโกลเด้นมันจะแบบบื้อๆ
ใช่มันจะเออเออใช่
ทำอะไรก็ทำไปเถอะ ที่มันขู่แยกเขี้ยวหน้าหน้าเปลี่ยนอ่ะไม่ควรมีอ่ะ
อืม
ถ้ามันมีเนี่ย มันเป็นประเด็นแล้วนะคือมันไปอีกล็อกหนึ่งนะมันไม่ใช่เกิดจาก
อืม
born to be นะเกิดจากการเข้าใจผิดแบบเยอะเคลื่อนที่กับน้องพิมพ์อ่ะผมไม่เห็นหมาที่ก้าวร้าวไม่เห็นความเป็นก้าวร้าวต่อให้มันเอาโผล่มาแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณแม่มันไม่โออ่ะมันไม่ควรมันไม่มันควรจะร้อยอ่ะมันควรเอามาสภาพนี้มันควรมันร้อยก็คือควรจะร้อยไม่ควรแบบขัดใจหงุดหงิดว่าแล้วแอะอย่างเงี้ยไม่ใช่ควรอ่ะอ่ะผมให้สายใหม่อ่ะเดี๋ยวเราใช้สายนี้ผมนิดนึงนะครับน้องพิมพ์ยืนยืนในบล็อกเนาะเดี๋ยวเราใช้บล็อกแล้วหันทางนี้
อืม โอ้
อ่า
แล้วหนูต้องถอด harness ก่อนไหม
ตัวตัวเกี่ยว harness ก็พอครับ
อ๋อโอเค
ผมเห็นเลมอนเขานั่งหรือหมอบไวนะ
ไม่ยอม
จะรับแรงปะทะใช่เขาจะเขาจะรู้สึกว่า
พิจารณา
ได้ใช่ได้อ่ะโอเคนะน้องพิมพ์ไปยืนกับคุณพ่อฝั่งนู้นเลยครับอ่ะใส่สายถูกแล้วเวลาดึงเวลาดึงดึงเลย ดึงเลยก็แต่อย่างที่บอกคือถ้าหนูใส่ถูกเวลาเราหย่อนปุ๊บตรงคอมันจะคลายตัวทันทีกัดสายจูงคืออาการต่อต้านแสดงว่าโตขึ้นมาเขารู้สึกว่าเขาชนะคนมาเยอะซึ่งธรรมดาโกลเด้นเนี่ยจะไม่กัดสายนะเวลาทิ้งตัวทิ้งตัวผมเรียกว่าข่มด้วยท่าน่ารักพยายามดูว่าทิ้งอย่างเงี้ย จะทำไงกับฉัน โอ้ ไปเยอะนะเพราะว่าจริงๆโกลเด้นไม่ต้องไม่มีขาหน้าไม่ยอมมีเปิดจังหวะให้ผมชี้นำเลยดูน่ารักไหม น่ารักอ่ะเรียบร้อยครับแสดงว่าเขารู้สึกว่าแบบเนี้ยเขาสามารถทำขัดจังหวะเราได้เพราะว่าผมก็รอนิ่งแต่คราวนี้น้องพิมพ์ลองสังเกตว่าหายใจแรงเริ่มหายใจแรงคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกแสดงว่าเขารู้สึกว่าไอ้ไอ้กลยุทธ์เนี่ยทำไมใช้ไม่ได้กับผมแล้วคราวนี้มันจะมีองศานะครับสมมติ silent command คือนี้น้องหมาอยู่ซ้ายใช่ไหมผมหันทางนี้จะสังเกตว่าผมไม่กระตุกถามว่าทำไมผมต้องการแค่ชี้นำคือให้เขาคิดเราเชื่อว่าเขาอยู่ได้ซ้ายมือผมมาผมไม่ยุ่งกับเขาเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะหนึ่งคืออย่างงี้ไอตัวเนี้ยครับเวลาเราไปข้างนอกไปไหนก็ตามเนี่ยนำจัดให้อยู่ท่านี้น้องหมารู้สึกว่าเขามีหน้าที่ในการกระทำนะครับเวลาเขาไม่ยอม keep walking เบาๆอย่ากระตุก อย่าดุ ที่นำให้เขารู้สึกว่าทำแบบเนี้ยแล้วไม่ชนะผมเราต้องการเขาคิดว่าเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยคิดซิว่ามีช่องว่างตรงไหนบ้างที่จะดึงดูดความสนใจผมได้ นั่งหมอบรถ defense นะครับกัดสายผมไม่ได้สนนะผมสนใจว่าผมจังหวะหนึ่งผมชี้นำก็ได้ไหมนำเลมอนเก่งมากหนึ่งสองเลยเขา cap เลมอนคอยดึงสติถ้าเขายอมแพ้เองนะครับ เลมอนเก่งมาก eye contact เลมอนคอย เลมอนเก่งมากเลมอนคอย eye contact นะครับถ้าเขากลัวเขาจะไม่มองนะเลมอนเก่งมากเลมอนคอย เดี๋ยวผมบอกว่าทำไมต้องทำสีด้านนี้นะครับมันมีทางมันเลมอนเก่งมากลองเฉยๆนะเลมอนคอยไม่มีจุดเชื่อม เลมอนเก่งมากเลมอนคอย eye contact เลมอนเก่งมากเลมอนคอย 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 เลมอน come come on come on เร็วเร็วเร็ว good job นี่คือภาพจำแสดงว่าเลมอนเป็นเด็กดีครับใช่เรายอมอย่างเช่นที่คุณพ่อบอกผมว่าบางครั้งก็ไปเกาวันแต่ก็เข้าใจว่าถ้าอยากให้เกาต้องทำท่านี้ มาลุกเลย เร็ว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  เขามองหนูเป็น nobody อ่ะสำหรับเขาอ่ะฉันฉันรู้ไปแล้วว่าคนนี้คือลูกน้องฉันสุนัขเนี่ยมันจะสนใจเราก็จริงครับมันจะมีอยู่สองนัยยะข้างในหนึ่งถ้าเขามองอย่างนี้ สนใจคุณแม่นะคุณน้องคุณพ่อนะเรามองอย่างนี้หน้าไม่ยก แสดงว่าเขามองว่าเขาเก่งกว่าเรา แต่สนใจแบบหัวหน้าสนใจลูกน้องแต่เมื่อกี้จะสังเกตว่าที่ผมบอก eye contact คือมาทางหน้าครับเหมือนกล้องวงจรปิด ไอตัวเนี้ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีหน้าที่อะไรบางอย่างไอคนนี้ อย่างที่บอกคือสิ่งที่ชื่อเสียงกับตาได้ยินกับหูครับไอท่าฝึกพวกนี้มันเป็นท่า formal คือท่าทางการง่ายมากคุณน้องพิมพ์ทำถูกจังหวะคุณพ่อทำถูกจังหวะคุณแม่ทำถูกจังหวะมันจะรู้สึกว่าอ๋อตัวมันไม่ได้เก่งในบ้านนี่หว่าเนี่ยกัดเลียทับพิงเห็นปะเหมือนออนปะ คมคมคมด้วยท่าน่ารัก อ่าผมไม่ได้บอกว่าน้องหมาไม่ได้อยากจะอยู่ใกล้เรานะบางทีเขาอยากอยู่ใกล้เราแต่อยากอยู่ใกล้เราแบบ หัวหน้าอยู่ใกล้ลูกน้องสมมติผมอยากจะข่มน้องพิมพ์โดยที่ไม่ได้รุนแรงมากผมอาจจะไม่เดินเข้าไปตะคอกน้องพิมพ์แต่ผมอาจจะลองไปจับไหล่น้องพิมพ์ แต่น้องพิมพ์อาจจะอาจจะติดลูกเกรงใจแบบเฮ้ยไม่อยากสะบัด ผมก็เอออในมุมของผมเลยเฮ้ยไอเด็กคนนี้ยอมนึกว่าแต่ผมไปแตะปุ๊บน้องพิมพ์บอกเอ้ยอย่าไม่ชอบปุ๊บผมจะรู้แล้วอ๋อไม่ได้นี่หว่าเหมือนกันครับน้องหมาเหมือนกันเลย น่ากลัวตรงอะไรรู้ป่ะกลับไป reset กันไม่ได้เนี่ยน่ากลัว แต่คราวเนี้ยปัจจัยของการ reset อะไม่เกิดอะมันกลายเป็นว่าเราเดินทางกับเขาแค่ห้าสิบแต่ไม่เป็นไรลองก่อนคือถ้าน้องเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าน้องจริงๆน้องเป็นเด็กดีโดยทุนแต่พอสถานที่อะเออมันเอื้อมันเอื้อให้มันรู้สึกมันเก่งเก็บว่าถ้าสมมติน้องเป็นเด็กมีของตอนนี้ผมอยู่สบายๆผมคุยกับคุณเจ้าของครับเขาควรจะกัดสายเนี่ยไม่กัดสายละเหมือนเขาเช็คตอนแรกว่าถ้าฉันไม่ยอมแบบสุดโต่งที่ฉันไหวอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอเขายอมเสร็จปั๊บยอมเลยและที่สำคัญคือ recall ครับเดินถอยหลังดันเรียกมาถ้าหมารู้สึกว่าเขามีเหลี่ยมจริงอ่ะเวลาผมทิ้งระยะแล้วผม recall ไปอ่ะเขาต้องวิ่งหาคุณเจ้าของนะแต่เห็นว่าบางคลิปอ่ะเรียกวิ่งหาคุณเจ้าของถูกไหมหมาเล็กอ่ะ นั่นแหละอ่ะใครก่อนใครก่อนใครก่อน พิมพ์มา จังหวะหนึ่งสองสามน้องหมาตอบสี่นะครับหนึ่งนับสองกับหลังหันแล้วเดินลงไปเลยหมุนกลับมาแค่นั้นประมาณนั้นค่ะ อยู่ทางเดิมนะจัดให้น้องอยู่ซ้ายถูกแล้วหย่อนสายกัดเลียทับพิงคือการข่มเห็นเหยียบเท้าปะ eye contact เริ่มเช็คแล้วนะครับ
เลมอนคอย
ขยับ กลับ ชม
เลมอนเก่งมาก
เห็นปะเวลาเขาเหลือบมองน้องพิมพ์อะ
อืมเขาเหลือบแบบเออ
แค่มองแต่หน้าไม่อย่างงี้อ่าภาพจำ
อืม อืม
อ่าของผมไม่มีภาพจำไง
ใช่เลมอนคอย
ขยับ กลับ ชม
เลมอนเก่งมาก
โอเคการบ้านของน้องพิมพ์คือเดินและแค่สองด้านพอ
อ๋อ
ยังไม่ต้องข่มเขาเพราะว่าภาพจำอ่ะมันจะรู้สึกว่าท้าทายละการเรียงลำดับของจิ๊กซอว์มันจะยากแค่ยืนคุยแต่ยังไม่เห็นว่าเอ้ยชนะผมได้ด้วยการใช้ชีวิตหรืออะไรนะครับ
เรื่องจากหนูคนเดียว
เออจะไม่เคยทำเลย
ต้องทำทำนะครับเราจะได้เห็นพร้อมกันว่าน้องหมารู้สึกอะไรครับ
กับแต่ละคน
ใช่เพราะว่าท่านี้มันเป็นการบังคับแต่บังคับด้วยท่าทางการไงแม่ยืนยืนกลางบล็อกยืนกลางบล็อกยืนกลางบล็อก อ่าคือเหมือนกับเลมอนมันก็พูบมาแล้วอ่ะเฮ้ยเอาฉันไม่อยู่หรอก
อืม
กลับมาเลยครับอ่าใช่แต่ผมก้อนอยู่ซ้ายแล้วรอนั่งหมอบเหยียบเท้าอีกแล้วเห็นไหม ห้ามเหยียบกลับและขาคุณแม่ต้องห้ามติดขาเลมอนถูกคอย
เลมอนคอย
ขยับ จับ ชม
เลมอน good boy
อ่าด้านหลังนะคุณแม่นะเลมอน
ค่ะ
เลมอนขยับ จับ ชม แต่จริงๆถ้าเราทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆครับอาการเพราะถ้าหย่อนสายปุ๊บไอ้ตรงคอมันจะคลายตัวไวครับอย่าคุณพ่อแค่หย่อนปุ๊บมันมันไวอยู่แล้วโอเคกะสักสามเมตรนะครับสักสามเมตรปุ๊บแล้วครับ ถูกนั่งหมอบผมตลอดลองตลอดลองทุกคนเลยคุณพ่อต้องขาขาไม่โดนแล้วใช่ไหม
เลมอนเก่งมาก
ถูกหนึ่งสอง eye contact อ่ะว่า
เลมอน
คอยขยับ
คอย
กับ ชมเลมอนคอย
เลมอนคอย
ขยับเลยครับด้านหลังก้าวเดียวพยายามถึงถูกครับกลับที่เดิม ชม
เก่งมาก
อันนี้พอผมบอกให้คุณพ่อเก่งมากคุณพ่อเก่งมากอย่างเดียวไม่มีชื่อต้องชื่อด้วยเพื่อกระตุ้นสติอ่าเรียกการใช้งานใช่หรอเก่งมากอ๋อโอเค เวลาใครทำคุณท้ายครับไปให้เป็นคนปล่อยก็จะใช้ต้องคุณพ่อความเขานะถ้าเขาไว้ใจคุณพ่อเขาต้องไม่ลุก เขาจะมองว่าผมทำอะไรแต่ถ้าเขาไว้ใจคุณพ่อเขาจะต้องไม่ลุกเพราะหมาครับเวลารู้สึกตื่นตัวมากเกินไปเขาจะลุกเฮ้ยมาทำอะไรเหรอ เนี่ยเขาจะไม่ลุกเห็นไหม ให้เราฝึกบ่อยๆครับเราสนใจช่วงช่องนิสัยอันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจังหวะหนึ่งและสองอ้อนเข้าห้องเข้าบ้านผมว่าน่าจะเป็นที่พื้นที่แหละเพราะว่าตัวน้องอ่ะจากที่ลองตะเกียน้องไม่ได้มีความแบบ aggressive ในตัวครับแต่น้องมีความแบบเข้าใจเริ่มเข้าใจผิดแต่ถ้าเราเบนจังหวะให้ถูกครับเลมอนเก่งมากลูบหัวด้วยหรือเปลี่ยนเป็นขนมด้วยเนี่ยเวลาเลมอนอยู่ไกลๆครับเวลาทำดีอ่ะแล้วเราชอบอ่ะเราตะโกนได้เลยเลมอนเก่งมากเห็นหูปะ อยู่ที่แก้มละ ไว้ใจไม่ได้นะจังหวะเนี้ย อ่าเรื่อง confidence วิต่อ